สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูเครื่องราง ชนิดเขี้ยวงากันครับ เป็นของที่น่าสะสม อีกชิ้นหนึ่งหนึ่งครับ เรามาเริ่มต้นกันด้วย งาแกะพระพุทธองค์นี้ชิ้นนี้ศิลปะงาน เป็นของหลวงพ่อเดิมครับ แต่ผมก็ไม่กล้าคิดเข้าข้างตัวเองว่าจะถึงจะทันท่านนะครับ เพราะช่างแกะที่แกะให้หลวงพ่อก็สืบทอดวิชากันมาครับแต่ตามลักษณะแล้ว พื้นผิวจะมีการสึกลื่น ไม่เป็นสันเป็นขอบคมครับ เนื้องาฉ่ำเป็นซีกงาครับ ด้านหลังจะอูมมนครับ ไม่เรียบแสดงว่าเป็นงาแน่นอนครับ และก็มีรอยจานด้วยครับ กล้องไม่สามารถจะให้เห็นได้ ถ่ายยากหน่อยครับ เห็นแผ่วๆ เพราะรอยจานก็สึกไปแล้วครับ แต่ก่อนนี้เขาก็ไม่ได้ใส่กรอบไว้แบบนี้ครับ อาจจะพกติดตัว สมัยก่อนก็ห่อผ้าประเจียดบ้าง ใส่กระเป๋าบ้างอะไรเงี้ยครับ โดนเสียดสีก็สึกหลอไปครับ ตามกาลเวลา เนื้องาเหลืองสวยดีครับ ขนาดกระทัดรัดไม่ใหญ่มากครับ ยิ่งมองดูยิ่งซึ้งครับ งาเก่า ผิวจะไม่เสมอเป็นสีเดียวกันนะครับ มีเข้มมีอ่อน เป็นมิติครับ ตามซอกตามส่วนนูน เฉดสีจะบ่งบอก ธรรมชาติได้ครับ ไม่ได้คั่วไม่ได้อบ ไม่ได้ทำสีครับ งานแบบนี้ เป็นงานดิบๆครับ แกะด้วยมีดอย่างเดียว ไม่มีเครื่องเจีย แบบนี้สิครับ สวย น่าเก็บครับ ชิ้นต่อไปครับ เป็นช้างงาแกะครับ เชือกกลาง เป็นของหลวงปู่ทิมปลุกเสก ออกที่วัดโพสัมพันธ์ บางละมุงชลบุรีครับ สวยงามเก่าครับ หลวงปู่หลวงปู่ทิมท่านปลุกเสกให้ที่วัดโพสัมพันธ์ครับ ซึ่งอาจารย์มีอาจารย์บุญมี เป็นศิษย์รุ่นน้องครับ หรือเป็นสหมิตรนะครับ น่าจะเป็นรุ่นน้องที่เคารพบูชากันครับ เชือกแรกไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนปลุกเสกหรือเปล่า ตัวใหญ่สีขาว ส่วนเชือกเล็ก ตัวเล็ก เป็นงาแน่นอนครับทุกชิ้น แต่ก็ไม่ทราบที่ว่ามีการปลุกเสกไหม ผมจับมาอยู่ด้วยกัน ไม่ให้เขาเหงาครับ เป็นครอบครัว พ่อแม่ลูก ว่ากันอย่างนั้น เพลินดีครับ แขวนกันเป็นชุด เป็นกลุ่ม ไปไหนด้วยกัน น่ารักดีครับผมมันชอบของไม่ค่อยเหมือนใคร อีกชิ้นหนึ่งครับ เป็นเสือ ศิลปะ เป็นหลวงพ่อปานคลองด่านแน่นอนครับ แต่ผมก็ไม่ได้ คิด ว่าจะเป็นถึงหลวงพ่อท่านหรอกครับ ถ้าอยู่ในมือเซียนเขาคงบอกแล้วครับว่าเป็นของหลวงพ่อปานแน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์อีกเช่นเคย คือส่วนตัวผมนะครับ หลวงพ่อปานกี่ปีแล้วครับสมัยรัชกาลที่ห้า ถ้าเป็นชิ้นงานของท่านคงจะสึก ไม่เหลือ ความสวยงาม ที่เป็นเหลี่ยมเป็นคม ให้เห็นแบบนี้แล้วครับ คงจะรื่นมือหมดแล้วครับ ผิวรื่นขอบรื่น แค่เห็นเข้าโครงครับ แต่เสือตัวนี้สวยครับ เป็นไซส์ใหญ่ เสือ จะดูผิว ต้องดูให้เป็นสับปะรดครับ ผิวฉ่ำเป็นจ้ำจ้ำ เชื่อขนมกินได้ครับ แต่ก็อย่าเพิ่งฟันธงนะครับ เขี้ยวชิ้นอื่นนะเขาก็ไปคั่วไปทำให้ฉ่ำได้ครับ การดูเขี้ยวเสือ ต้องศึกษาครับ ไม่เป็นก็โดนเป็นเรื่องธรรมดา ของนักเล่นหา จะให้แน่แท้การดูเขี้ยวเสือต้องดูก้นดูตูดครับ ดูรู ที่ใต้ฐานครับ ต้องอ่านเป็นครับว่า รูแบบไหนเป็นเขี้ยวเสือ เพราะมันมีหลายเขี้ยวครับ สัตว์ทั้งหลายที่เข้ามาแกะแล้วมาแอบอ้าง มีทั้งเขี้ยวหมีเขี้ยวอูฐเขี้ยวลิง สารพัดครับ ส่วนมากจะเจอเขี้ยวอูฐกันเยอะครับ เนื้อหาคล้ายกัน ทำให้ฉ่ำได้ง่ายครับ หลายคนคงใฝ่ฝันนะครับ ลูกผู้ชายตัวจริง ต้องมีเสือแขวนครับ นั่น ว่าอย่างนั้นนะ มันแลดูเหมือนเหมือนแบบ แมนแมนยังไงไม่รู้นะ มันเท่ครับกินไม่ได้แต่เท่ครับ ขอบคุณนะครับ เพื่อนๆ ขอให้โชคดีครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ